ซีวันนี้มาอยู่ที่ศาลปู่องค์ดำแต่ตอนนี้ช่างจรวดเขาบอกว่าเขามีเลขฝันมีเลขเด็ด เอ๊ะเราไปดูนะคะช่างจรวดคนที่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาได้เลขซองวันนี้เรามาติดตามนะคะเลขฝันหรือว่าเราจะได้เลขซองด้วยเรายังไม่รู้แต่ตอนนี้คือเข้าไปดูนะคะว่าช่างจรวดจะปล่อยเลขตัวไหนค่ะ
ช่างจรวด
ช่าง
ครับ
ครับ
จรวดนะคะวันนี้มาติดตามเลขซอง
ครับช่างจรวดครับผม
ครับเลขซอง
เป็นยังไงคะที่ผ่านมาเห็นเงียบหายไปเพราะว่า FC นะคะหลายๆช่องที่เขามาติดตามพี่ตอนนี้
ตามซองละล้าน
เป็นยังไงคะวันที่14 15เล่าให้ฟังด้วยนะคะ
อ๋อ
เสียงดังๆหน่อยครับ
14 15มีงานแก้บนซองละล้านด้วย14แก้บนซองละล้าน15แก้บน51ครับก็มีหนัง2
ครับ
คืน ครับที่ FC
หนังสองคืนเลย
2 คืน วันที่14เป็นวันวาเลนไทน์ก็จะเป็น คู่รักก็ลุ้นจับวันเงินสดใครที่มาเป็นคู่
อืม
ครับเป็นวันวาเลนไทน์ไหว้ศาลองค์ดำแล้วก็จะ ใครที่อยากสมหวังในความรักหรือมีโชคลาภก็ จะมีอาจารย์มาทำพิธีด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็ได้ประสานอาจารย์แล้วครับที่จะมาทั้งวันที่14และที่15ครับเป็นหัวรัฐบาลไทยเพราะว่า14 15วัน16ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะ วันโชคลาภก็คือติด14 15 16ก็ถือว่าเป็นวันที่ใกล้ๆไม่ออก ครับ เลขซองละล้านก็ ผมได้เอามา2 รอบแต่ว่าติดเตรียมงาน ก็ไม่ได้ออกคลิป ครับทีนี้ก็ ทนคำเรียกร้องของ FC ไม่ไหว
ครับ
พอดูในคลิปก็จะมีว่าเมื่อไหร่ซองละล้านจะมา FC
เอาตามสบายผมเป็นจังหวัดไทยแบบ
ต้อง ขอโทษ FC ทุกท่านที่ได้โทรมาแล้วก็ไม่ได้รับสาย เพราะช่วงนี้งานเยอะ ถามเลขซองละล้านถามหลายคน แล้วเมื่อวานก็มี FC พี่ธวัชชัยจำไม่ผิด ได้ขอเลขละล้านไปแล้วเลขละล้านนี่มา เมื่อวันอาทิตย์ แล้วผมบอกว่าให้เริ่มซื้อวันที่10เลขซองล้านถ้าใครเคยเอาไปเสี่ยงโชค รอบนั้นก็มีโชคกันหลายคนถ้าใครเคยดูในคลิปนะ
ครับ
ครับ
เลขซองละล้านจะมีอยู่แค่6 1ชุดมีอยู่6เรียกอะไรนะ มี3ตัวอยู่2หางบอก
ครับ
แล้วก็มี2ตัวอยู่ อีก4หางครับ
ก็จะมี6 ชุด
มี6ชุดแต่ก็ถูกทุกรอบถูก อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่มันถูกจริงๆเนาะถ้าใครได้ดูเคยได้ดูเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ถูกจริงๆเมื่อวานเลยเอามาเมื่อวันที่วันอาทิตย์ วันจันทร์เลยมา
อืม
แล้ว FC เอาไป <coughs> เสี่ยงโชค8778แล้วตัดมีตัด74ด้วย ได้ทั้งก็คือได้เต็มอ่ะครับ นี่เขามี FC ที่ตามมาเอาที่ติดต่อทางผมโดยตรงอ่ะเขาก็ตามมาเอา เขาเลยขอซองละล้านนี้ไป แล้วก็ได้ช่วยค่าน้ำมันเลยช่วยค่าร่วมบุญที่วันแก้บนด้วย 1,000 บาท แล้วก็มีช่วยเซ่นไหว้อีก500ขอบคุณพี่ธวัชชัยที่ได้ ที่เมื่อวานที่ได้มอบ แต่ผมก็ได้มอบเลขไปให้นะที่ได้มอบเงินมาให้ ครับ แต่เลข2 ล้านนั้นผมได้คัดไว้ให้ FC เป็นเลขแบ่งปันไว้ให้ FC ไปซื้อไว้ ผมเห็นทุกคลิปมีแต่คนถามเอา ว่าอะไรมาซองละล้านจะมาซองละล้านจะมา เป็นซองล้านเป็นต้นตำรับซองละล้าน
วันนี้มาแล้ว
ครับ
มาแล้ว
คือเรื่องราวของเลข
ที่มา
ตัวเลข ซองละล้านเนี่ยหลายๆคน FC คนไทยเนาะบอกว่าโอ้ทำไมกล้าซื้อ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ล้านบาทนะครับ
เป็นกันอาจจะเป็นล้านกีบ
เป็น1 ล้านกีบ
มันเป็นตัวเลขมาจากเพื่อนบ้าน
ข้ามโขง
สปปเนาะข้ามมาก็เลยบอกราคาตามเป็นเงินของประเทศของเขา
ใช่ให้เกียรติเขาเป็น
อันนี้ FC ต้องเข้าใจนะครับบางคนบอกโอ้ไม่เชื่อหรอกใครจะไปกล้าซื้อ
บางคนมาคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ว่า2 ล้านใช่คือ1 ล้านบาทก็เท่ากับประมาณ 1,000 1,600หรือเปล่าครับ
ประมาณ
ไอ้ผม1,000 กว่าบาท
ก็1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทเองไม่ได้แพงอะไร
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทเดี๋ยว FC มา แสดงความเห็นว่าอู้ซองละล้านเก็บไว้เก็บเงินไว้ทำซื้ออะไรเองดีกว่าเนาะ
ครับ
มันไม่ใช่คือซองละล้านก็คือล้านกีบกับตีเงินไทยก็
เป็นคำสรรพนาม
ครับ
พันกว่าบาท
ถามว่าคุ้มไหมผมบอกว่าคุ้มนะครับเพราะว่าซองละล้านเนี่ยมัน ไปสปปลาวได้
เต็ม
หลายงวดเนาะ
ได้หลาย
เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันออก3 ครั้ง
ครับ
นะครับ ทีนี้มันอยู่ได้15 วันซองหนึ่ง
ครับหยุดช่องนี้ได้15 วัน
รอถึงรัฐบาลไทยด้วยต่องวดแต่ว่าสปปลาวนี่ไปได้ ถ้าไล่ดูก็
รอบหนึ่ง
ประมาณ2 อาทิตย์ก็ประมาณ6 งวดเนาะ คือเล่นได้ตลอด
ครับได้ตลอด
นี่ต้องชี้แจงให้
แล้วที่มาเมื่อวานก็มีคนโชคดีอันนี้เลข2 ล้านแล้วเนาะลุ้นมาลุ้นเรามาลุ้นกัน
แบบ
เดี๋ยวมาลุ้นกันด้วยว่าเลขอะไร
ได้มาแล้ว
อันนี้ผมดึงมาทำเอาออกมาจากซองที่
เอาออกจากซอง
ฉีกซองแล้วใช่ไหม
ฉีกซองไปแล้ว
ฉีกไปแล้วเลยมาทำเขียนให้ดูใหม่เลย
ให้ดูใหม่เลย
เขียนให้ดูใหม่ตัวใหญ่ๆเลย
เนี่ยเริ่มมาเมื่อวันอาทิตย์วันที่9
อันต้องโยกมาข้างหน้า
ผมให้ FC ซื้อ
ถอยแล้วครับถอยแล้วครับถอยแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละครับพอดีกันครับมันจะได้ทุกกล้องทุกตัว
ใครสนใจก็แคปก่อน
แคปหน้าจอนะคะ749098
นั่นแหละครับ
เห็นทุกคน
เพราะว่ากล้อง
ช่างค่ะ
กล้องมันเยอะเนาะ
อยู่ด้านข้างนะครับต้องเข้าใจคนด้านข้างครับ
เดี๋ยวอวยให้ทีละคน
เดี๋ยวค่อยๆหมุนเอา
ไปคือนางแบบนี่
โยก
ช้าๆครับช้า
FC บางคนเขาบอกว่าทำไมถ่ายแต่ด้านข้างนี่แหละครับมันอยู่ตรงกลางไม่ได้
ซองละล้านของช่างที่เอามา
เพราะว่าช่องมันเยอะ
กี่งวดแล้ว
ที่มาถ่ายทำ
นี่น่าจะเป็นงวดที่4แล้ว
งวดที่
รอบที่4
ครับ
มาทุกเดือน
มาทุกรอบ นี่ผมไปเอามา
78นี่เข้านะที่
78เข้าเมื่อวานวันที่10 78แล้วมีคนตัด74เข้า
เข้ามาแล้ว78ก็เข้า74ก็เข้า
ครับเมื่อวาน
เมื่อวาน
เข้าเต็มเลย
เต็มเลย
เรามาก่อน
เรามา
ถ้ามาเมื่อวานถ้าได้มาเนี่ย ผมเสียดายเลยมาไม่ทันเมื่อวานถ้ามาเมื่อวาน
เรื่องมันออกอีกวันที่เท่าไหร่
โอ้ที่น่าจะเป็นวันพุธที่12
วันพุธ
12วันพุธ
วันพุธวันพรุ่งนี้
ตามเพื่อนบ้านถึงไทยเลย
ทำตามถึงไทยเลยครับ
คือเล่นได้ทุกงวด
ใช่ ครับ
จนกว่าจะรัฐบาลไทย
จะประกาศผลรางวัล
ซองนี้ถึงจะหมดอายุ
ใช่ครับใช่ครับนี่แหละถึงวันหน้าเพราะว่าคือมาเมื่อวานมาเรื่องวันที่10เมื่อวานผมถ้าใครได้ดูที่ผมส่งไลน์ให้
ครับ
ท่านยูทูบเบอร์ทุกท่านได้ดูว่า มันเป็นวันบอกว่าวันที่10เขาถามพี่วัดชัยเป็นคน ให้ส่งผมให้ดูผมก็เลยส่งตัวนี้ไป78เขาก็ได้กัน
ชุดนี้จะหมดวันที่เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ถ้าเริ่มวันที่10
ครับ
ไม่มันอันนี้มันเป็น งวดที่มันตัดมามันจะเป็น00 55ที่เข้า แต่ว่าพอดี FC จากอุดรเข้ามาเขาขอรอบใหม่ ก็เลยถ้ารอบใหม่ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วก็เริ่มวันจันทร์ที่วันที่10เมื่อวาน มันมีรอบที่งวดก่อนที่ติด 00กับ55หรืออะไรแหละที่ก็ถูก00กับ55ไม่ใช่เลขนี้นะ <laughs> ที่ถูกตามตอนนั้นมันผมให้เลขเบอร์นี้ไปด้วยมันเลยติดไปด้วย เบอร์โทร055ที่ออกรอบก่อน ครับ
อันนี้สุดท้ายก็คือจบที่รัฐบาลไทยงวดวันที่16
ใช่
ครับ
งวดที่16ถือว่าอาจจะต่อไปนิดหนึ่งก็ได้อาจจะต่อ
ครับ
10เดี๋ยว14 16อาจจะต่อไปอีกเพราะว่ามันจะ ถ้า12มันจะมีอันนี้ออกไปแล้วเนาะ มันจะมีถ้าออกไป2ก็กับ10 10 12 14 16เลยรัฐบาลไทยไปอีกประมาณ
เพราะว่าวันที่16เป็นวันอาทิตย์วันที่17เป็นวันจันทร์มันต่อได้อีก
7วันจันทร์ในรอบหนึ่งต่อไปได้อีกประมาณ
มันรอบต่อไปก็เป็นรอบวันพุธ
ใช่รอบวันพุธใหม่ครับ ประมาณนี้
ปกติแล้วช่างนี่เดือนหนึ่งจะรับ2 ครั้งใช่ไหมคะ
เดือนหนึ่งรับ2 ครั้งแต่ว่าด้วยรอบที่แล้วติดงานก็เลยได้เป็นงวดขั้นงวดออกมา ติดงานได้ไปเอาที่ช่องแม็ก
อันนี้ไปรับเอง
รับเองครับ
ครับไม่ได้ส่งไปรษณีย์มาเนาะ
ไม่ได้ส่งไปรษณีย์มาพอดี เดินทางไปทำงานแถวนั้นด้วย
ไปรับชายแดนเลย
รับชายแดนไปได้ที่ชายแดน
ตามลงอีก
1 ล้านกีบก็เท่ากับ 1,000 กว่าบาทไทย FC อย่าเข้าใจผิดเด้อเห็นคนเป็นหลายช่องผมก็
1,000 กว่าบาทก็
ครับ
คิดดูเอา
ครับ
ครับท่านผู้ชม
อันนี้
1,000 กว่าบาทนี่คุ้มเพราะว่า
เอามาแจก
ได้หลายงวด
เอามาเป็นอันนี้เนาะ
ถามว่าเมื่อวานเรามาไม่ได้มาตามเนาะ
เมื่อวาน
พรุ่งนี้เป็นวันพุธ
ใช่
อยากถามความชอบของช่างจรวดหน่อยว่า
โอ้ได้
พรุ่งนี้นี่
เพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
ตัวไหนเป็นแนวทาง
ชอบตัวไหนใน
ผมชอบถ้าชอบ098ตัดเอง
098
ครับชอบ098เพื่อนบ้านพรุ่งนี้วันที่12เนาะ
ค่ะ
12แล้วก็มาลุ้นวันที่14 14ก็อยู่ในคือแต่ท่านชอบตัวไหนก็ให้ซื้อตัวนั้น
ครับ
แต่บางท่าน FC แล้วผมว่า เขาจะซื้อทั้งหมดนี่แหละแล้วเขากลับเอง
เพราะว่าไม่เยอะตัวเนาะ
ครับ
ไม่เยอะตัว
มันไม่เยอะตัวตัวนี้
รัฐบาลไทยด้วยเนาะ
ครับรัฐบาลไทยด้วยเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทยเผื่อท่านเก็บไว้เพราะว่ามัน รอบนี้มันพันทั้งรัฐบาลไทยด้วยเพราะว่ามันอันนี้ออกที่10เนาะ10 12 มันจะเป็นวันอาทิตย์เนาะอาจจะเป็นวันที่17บ่
16
17
17วันจันทร์ต่อด้วยวันจันทร์ 17
พุธ มาประมาณวันศุกร์หน้าหมดรอบพอดี ครับเนี่ยมันพ่วงผมเอาไปเอาตัดรอบมา
ครับ
ครับเนี่ยเลขนี้ถ้าใครสนใจเนาะเอาไปเสี่ยงทายดู ผมก็ไม่รู้จะออกตัวไหนแต่ว่าจากท่านที่เคยดูคลิปมาซองล้านเป็นเลขที่ FC เรียกร้องมาก
ครับ
อยากเจออยากเห็นผมทนความ
เรียกร้องไม่ไหว
เรียกร้อง
เรียกร้องไม่ไหว
ค่ะ
เป็นเลขที่ตามคำเรียกร้องของ FC ทุกท่านอ่ะที่อยากเห็นมีแต่คนดูเนาะ
คือตอนนี้คือช่างการันตีเลยว่าถูกทุกงวด
ก็
ใช่ไหมคะ
ถูกจริงๆเนี่ยมาปุ๊บเข้าเลยเนี่ยยังเสียดายแทนเมื่อวาน มีคนพี่ธวัชชัยแหละถูกแน่นอนผมรับประกันเลย
ครับ
ที่เขาดูคลิปนี้ ทุกคนมีแต่เข้ามาคอมเมนต์ว่าช่างเมื่อไหร่จะออกคลิปช่างเมื่อไหร่จะออกคลิปพอดีผมติดงานอยู่เนาะแล้วติดเตรียมงานด้วยแต่เลยรอบนี้ก็ปล่อยเป็นเลขแบ่งปันกัน ก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขออกตัวไหนเนาะอยู่ที่บุญแต่ละท่าน แต่ผมว่า เชื่อทุกท่านมีบุญเนาะและ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้ก็ถือว่าได้เป็นความโชคดีที่ได้เลข2 ล้านครับ
โอเคครับ ก็เก็บไว้รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 นะครับ
ครับ
ตอนนี้นะคะ
ส่วน
ก็
ของเพื่อนบ้านก็ได้ตลอด
ช่างติดตามเลข2
ได้ตลอด
แล้วนะคะ
แล้วรัฐบาลไทยงวดนี้
รัฐบาลไทยงวดนี้ก็ประมาณวันที่14 14 15เลยจะบอกทีหนึ่งโค้งสุดท้าย
อ๋อ
ครับอันนี้เอาเลขเพื่อนบ้านไปก่อน
ท้ายเลยเนาะ
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ11
11ก็ฝากบอกเดี๋ยวฝากบอกงาน FC ทุกท่านที่อยากมาร่วมงานแก้บนวันที่14 15ว่าเอ๊ะทำไมช่างจรวดมีโชคทุกงวดทุกรอบ ก็เลยเผื่อท่านที่อยากมาสัมผัสเองมาขอเองก็ติดต่อมาได้ หรือท่านอยากจะมา14 15